นาสายะปริตังบรูธมังคลัง วิปติปฏิภายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรคาวินาสายะปริตังบรูธมังคลัง
เชิญพระสงฆ์ทุก รูปทั้งนั้น ร่วมกันตรวจพระธรรมจักรให้ด้วย จะช่วยกันตรวจ อันดมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมะกรังกะโร มาสิ โม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธัง สรณังคัจฉา มิ ธัมมังสรณังคัจฉา มิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ดุ ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ ดุ ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอ เตนะสัจจปัจเจนะ โสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอ เตนะสัจจปัจเจนะ โสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณั Aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā.
Yo
cakkhumā mohamalāpakaṭṭho, sāmaṃ va buddho sugato vimutto, mārassa pāsā vinimocayanto, pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi, lokassa nāthañca vināyakañca. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo
Niyyāniko
dhammadharassa sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi,
mohappadālaṃ
upasantadāhaṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo, lokassa pāpūpakilesajetā, santo sayaṃ santiniyojako ca, svākkhātadhammapaṭighātaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi, buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu.
Sambuddhe aṭṭhavīsañca
dvādasañca sahassake, pañcasatasahassāni namāmi sirasāhaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena หันตวา สัพเพ อุปัทเว อเนกาอันตรายาปิ วินัสสันตุ อเสสโต สัมพุทเทปัญจปัญจสัญญา จตุวิสติสหัสเย ทัสสะสตาสหัสสานิ นามามิสรสา เตสังธัมมัญจะสังฆัญจะ อาทะเรนะนามามิหัง นะมะการานุภาเวนะ หันตวาสัพเพอุปัทเว อเนกาอันตรายาปิ วินัสสันตุอเสสโต สัมพุทเทนะพุทธราชาเต อาทัจจตาริสสหเต วิสันติสตาสหัสสานิ นามามิสรสา เตสังธัมมัญจะสังฆัญจะ อาทะเรนะนามามิหัง นะ มะการานุภาเวนะ หันตวาสัพเพอุปัทเว อเนกาอันตรายาปิ วินัสสันตุอเส
นะ
โต
นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมพุทธามธัมมัสสะ สวากขาตัสเสวะเตปิตัง นะโมมหาสังฆัสสะปิ วิสุทธัสเสระติโน นะโมโกมาตยรัตตัสสะ รัตนะตยัสสะสาธุกัง นะโมโกมาตปิตัสสะ ตัสสะวัตถุตยัสสิ นะ โมการาปภาเวนะ วินัสสันตุอุปัทวา นะโมการานุภาเวนะ สุวัติโหตุสัพพทา นะโมการาจะเตเชนะ วิธิมิโห หิเตโช เอาขัดธรรมจักรเด้ ยัง นุตตลังเลย ขัดธรรมจักรได้ไหม
รถ นี่รถ
ว่าพร้อมกัน อนุตตลังอภิธัมโพธิสัมพุทธิตวาตถาคโต ปัทมังยังอเน
Deseye dhammacakkaṃ anuttaraṃ sammā neva pavattento loke appaṭivattiyaṃ. Yatthākkhātā ubho antā paṭipatti ca majjhimā catūsvāriyasaccesu visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ desitaṃ dhammarājena sammāsambodhikittanaṃ nāmena visuddhaṃ suttaṃ dhammacakkappavattanam veyyākaraṇapāṭhena saṅgītantaṃ bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสัมวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขมรณังปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสปิทุกขัง อาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิสังนะลภติตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขัง อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโกโนภวิชานันทิราคสหคตาตัตระตาวินันติ เสยยาทิตัง กามาตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหัง อิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจัง โยตัสสะเอวะตัณหายะหิตวิราคนิโรโคจาโคปฏินิสสะโกมุตติอนาลโย อิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจัง อายาเมวะอริโยอัฏฐิโกมัคโค เสยยาทิตัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเว บุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลกอุตปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริโยยันติเมภิกขเว บุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลกอุตป Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī saccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī Nirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi.
นั่งอยู่ทุกคนนั่งอยู่กับที่เลยครับเดี๋ยวน้องๆทหารดูแลท่านเองครับใจเย็นๆครับ ไม่ต้องห่วงครับน้องๆทหารดูแลท่านอยู่แล้ว พระวัดเขานะครับเฉพาะวัดเขานะครับทุกคนเลยนะครับเพราะว่าท่านมีงานอีกเยอะ อันนี้ท่านวัดไหนครับ วัดเขาเขยนิมนต์ครับนิมนต์